จระเข้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมออง Jinglebell เวลเวลเวล วันนี้พี่อองตองมาดูโชว์จระเข้ค่ะ
ที่บึงฉวากค่ะ พี่ปิง พี่ปิงจะเอาอะไรเข้าไปที่หัวจระเข้คะ
เออเสียว พี่ไม่เสียวอ่ะ
เอาเลย หัวลอดเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
จะรอดแล้วนะ
เอาแขนข้างนี้ออก เออ ปัดแมงวันเหรอลูก เอากล้องอยู่ทางนี้ โอเค โอเค สู้
เดี๋ยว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 
หนึ่งถอยหลังนะ
จะเดินไปไหน
เป๊กนะ
เบรกนะยอมเดินขึ้น เมื่อคืนได้เข้าบ้านดึกนะทีท่ากลับบ้านได้แล้วลูกเมียเอานมอาภัยให้แล้วเออกลับบ้านได้แล้วนะ อย่าไปอีกนะ
ไม่ใช่ผมหรอกนะ
เอ้าไอคนนี้เหรอ
รู้แน่
โหดไป เฮียเลยเขาชวนเฮียเขาชวน เอาไงดีเอาไงดีเร็ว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 อย่าชักช้ารอบสุดท้ายแล้วฝนจะตกฟ้าจะร้อง ให้มันกัดโชว์เลยจ้า
ฟังสิ
ฟังอยู่
ความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
แน่ยังไงล่ะ
ความหมายผมน่ะจะกัดไอ้เข้ตัวที่นอนอยู่นี่นะ
อ่าอ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
เอา
ไม่ใช่ให้มันกัดผมโชว์นักท่องเที่ยว
เพราะเราจะกัดจระเข้นะครับไม่ใช่ให้จระเข้กัดคุณหมอของเรา
ใช่
ก้าวตาช้างไว้หนอ
โอ้ยพอทีแรกกระเด็นไปแล้ว
อ๋อ อ๋อฟัน เป็นอะไรทำเป็นเด็กไม่ได้ของเล่นชักดิ้นชักงอกันเนี่ย
เบาๆสิ
เนี่ยเสียงดังไม่ได้เหรอ
มันตกใจ
อ๋อมันตกใจมันจะวิ่งหนีลงน้ำงั้นก็วิ่งไปซื้อน้ำแข็งใส่ร้านป้านอง
ไม่วิ่งหนีลงน้ำหรอก ไม่ไป
เนี่ยมันจะไปไหนล่ะ
ปั๊บนี่ไงหน้าตาหัวจมูกปากคางนี่
โอ้คนโตเข้าไป แล้วโบกไม้โบกมือบายบาย ต่อเต้ต่อ
ตัวดำนี่เลย
อ๋อ รู้แล้วไอ้ตัวดำๆตัวนี้ชื่อว่าเพชรฆาตดำ
ไม่ใช่
นินดำ
ไม่ใช่มันดุเกินไป
แล้วเอาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
จ้า
โอ้มันหวานแหววไปปะล่ะ
เอ้ยหวานดี
เอาหวานดีเฉาก๊วยราดข้าวสวยฮะ เอาทำเป็นไอ้ข้าวเหนียวไอ้ตัวดำไปละ ถ้าคนพ่อดำนะลูกขาวแล้วมึงเอ้ยลูกข้างบ้านแน่เลยเนี่ยมึงอย่าดื้อเลยพี่เอ็มเอ้ย
น้องไปยัง
เออมันจะโค้ขาก็เจ็บเอากระดึบกระดึบ
ลงน้ำไปแล้ว
อ่าพี่บินก็จะถึงน้ำแล้วอ่าเอาไงดีคุณหมอจ๋ากับน้องเฉาก๊วยตัวนี้เอาไงดี ทูบมาหรือยังมีนักแสดงท่านหนึ่งครับล้วงคอจระเข้ไอ้คนนั้นมันรีบร้อนประการใดไม่ทราบพอเขาจะล้วงเข้าไปครับไม่รู้ว่าน้ำหยดหรือเหงื่อย้อยครับจระเข้ตกใจงับปั๊บลงมาเลยงับไม่งับเปล่าๆสิครับทีนี้บิดไปบิดมาแขนห้อยลงแรงลงแรงลงแรงเลือดไหลข้อศอกหยดผู้ชายตัวจริงเหรออ่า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  ก็นึกว่าเป็นมุกเล่นๆน้องพูดเล่นๆเรื่องจริงครับเอาจริงๆครับไม่ล้อมแล้วคนล้วงคอจระเข้ ได้ทีทางครับตัดสินใจใหม่ไม่รอช้า ค่อยๆคืบคลานเข้าไปเปิดปากออกมายังล้วงเข้าไปเอาให้สุดท่อนแขนโอ้ยปลายจมูกจระเข้เกยหัวไหล่แล้วโบกไม้โบกมือไว้ก่อนมันจะกัดนะครับเอาไปไป งับยังไง โอ้โหสุด
ตัวที่สามนะคะ
เอา ขึ้นมาอ๋อจระเข้ตัวนี้ชื่อว่าน้องกุ้ยอ้ายนะฮะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับเกือบสามร้อยกิโลกรัมความยาวอยู่ที่สามเมตรเศษเอาขึ้นมาน้องกุ้ยอ้ายจ๋ารอบสุดท้ายเราขึ้นมาจ้าขึ้นมาเร็ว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 ปล่อยหางขึ้นมา
ค่ะ
เอาละครับอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายขึ้นมากันแล้วค่อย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 อย่าเร่งเขาอย่าเร่งเขาเออค่อยค่อยค่อยเดินขึ้นมาเอ๊ะเอ๊ะอะไรโมโหแล้วโมโหแล้ว เอาไงล่ะทีนี้เอาไงล่ะรอบสุดท้ายแล้วคุณหมอจ๋าระวังเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องให้ยกมือด้วยล่ะเหงื่อมันไหลไหลย้อยอยู่
ยกน้อยไม่เล่นครับอันตรายเอาเสียงส่วนมาก
ถ้าเกิดยกสองสามคนล่ะ
แล้วยกสองสามคนผมไม่เล่นเลย
โอ้มันอันตรายเกิน
ใช่
ยกเยอะๆทั้งอัศจรรย์ล่ะ
จะเล่นให้ดูเลย
จริงนะ
จริงๆ
เอาละ ทำใจแล้วนะ
ทำใจแล้ว
ใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับยกมือหน่อยครับโอ้โหเยอะเลยอ่ะเขาอยากเห็นผีหัวขาด
ยกไหม
ล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 แล้ว
ดีนะเราสองคนไม่ต้องหลงทาง
จริงๆ ว้ายอ๋อชัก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 ไอ้เท่มาข้างหลัง ถือว่ามากด้วยความสามารถไง
กลัว
เออแต่ถ้าเอาหัวเข้าไปแล้วไม่เอาหัวออกมายังใจดีซื้อกับข้าวให้อีกคืนนึง
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
ครับไม่เลิกไม่ลา
ตีตรงไหนนะเมื่อกี้
จับตาชมให้ดีๆครับว่าคุณหมอของเราครับจะมากด้วยความสามารถจริงหรือเปล่าครับโดยการนำศีรษะครับเข้าไปปิดไว้ปากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้จะเอาลง
จักรจีจักรจีจักรจี
ติ๊กต็อก ก็ได้นะอนุญาตนะ แต่ต้องเอาไปทางที่ดีหน่อยมีชีวิตแล้วล่ะ ไปห้างนาครับเล่นตัวเล่นเกมอยู่เมียอ้วน ตบดังๆครับตบกันให้นานๆครับเสียงปรบมือครั้งนี้คุณหมอของเราอาจได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนสิกำลัง
ล้อเล่นล้อเล่นอย่าเพิ่งใจน้อยหัวก็ไม่ให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิดโอ้โทษโทษโทษพูดผิดอีกแล้วช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิด
ตั้งท่าอยู่
เคาะล่างเคาะบนครับวนซ้ายทีขวาทีคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆวนซ้ายทีขวาทีอัมละกะโตละกะโตเอทีเอาเมมังมุมังเมตาคุณามหาเมตานามโมพุทธายะตัดสินใจว่าแล้วก็นำวิสาค่อยๆยัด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 เข้าไปนิ่งนิ่งนิ่งยิ้มหวานโบกไม้โบกมือด้วยเอาไปไป งับแล้วงับแล้วงับแล้วงับงับยังไง โอ้โหสุดยอด very good very good ไม่ธรรมดาเฮ้ยหมอหมอเดี๋ยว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 ขออีกครั้งครับขออีกสักครั้ง เอาทำไมล่ะ เนี่ยครับเอาข้ามไปข้ามไปขอบคุณมากครับที่มีกำลังให้เหมือนตอนที่เข้ามานะครับไม่ต้องรีบร้อนครับปลามันอยู่ในตู้
อ่ามาให้พี่หน่อย อ่า
เวลาเดินก็ค่อยๆเดินลงนะฮะค่อยๆเดินจระเข้นะครับก็หย่อนลงในตู้ของเราได้เลยขอบคุณมากครับที่กำลังแรงเชียร์แรงใจนะฮะ
ตอนที่ปิงเดินเข้ามาในเนี่ยปิงบอกชอบว่าปิงจะไปถ่ายรูปกับหมา
ลูกทั้งหมดของคุณเลยนะครับถ่ายรูปคู่กับคุณหมอของเราได้
ถ่ายรูปกับใครนะ ปลาเหรอ ได้เดี๋ยวพาไปเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นบ่อจระเข้เปิดเลย บ่อจระเข้ บ่อจระเข้
สตาร์ฟ
เดี๋ยวเรามาดูไข่จระเข้กัน
เขาสตาร์ฟไว้
อ่า ค่ะ เป็นไข่ที่ลูกมันออกไปแล้วใช่ไหมคะ นี่คือถ้า ถ้าโตมาแล้วจะเป็นไซส์นี้ นี่ต้องตองดูตรงนี้ จระเข้ตัวเต็มวัย อันนี้คือ baby ค่ะ ทุกคน นี่ baby ตัวจริงนะคะ มีอาหารด้วยค่ะ มีอาหารอยู่ข้างในด้วย
ข้างนั้นน่ะมันตัวเท่าเดิมเลยอ่ะ
มันไม่น่าจะเท่าเดิมนะลูก อันนี้คือเขาน่าจะเปลี่ยนตัวแล้วค่ะ อ๋อ นี่หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ตัวเท่านี้นะคะ อย่ารังแกลูกจระเข้ ป้อนนมน้องปลาครับ โอ้ยตอนนี้อาหารน้องหมด
ตกใจเอ๊ะตกใจจ้า มันดูด้วย ตัวเดียวลูกตัวเดียว เล่นอยู่ที่นั่นน้องปลา
ดูมันตอนโอ้ ฮะ อ๋อค่ะได้ได้
ได้เหรอลูก ไม่น่าได้นะ ไหวเหรอ ไม่ไหวก็ลงมาทางนี้ อ้าว มาเล่นยังไงคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วต้องลงมา ลงอันสีแดงลูก อ่ะพี่ตองลงมาเลย ทำไมอ่ะ
คนละหนึ่งคนนะคะไอติม เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
อันนี้ไอติมแท่ง
ไม่ใช่ถ้วย
อันนี้แบบตัก อ่ะปิงมาแบบตักลูก ตักใส่ถ้วย เร็ว
ช็อกโกแลตไหมปิง
ตักกินเลย อ้ำ
โชว์จระเข้ เสียวมาก <laughs> เสียวสุดๆไปเลยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว see you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แรงมากเลยค่ะ ตอนนี้พายุกำลังจะมาแล้ว ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้โซนนี้เป็นสวนสัตว์ก็วันนี้ไม่ได้เข้าแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกมากเลย